สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามอัปเดตนะคะ หลังจากที่นุชได้ทำการแยก อ่า ตานะคะ แยกตาหน่อ แยกข้อข้อ อ่าของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ โดยการตัดบางข้อนะคะท่านผู้ชม อ่ะก็คือนุชนำต้นแม่เขานะคะ มาหั่นเป็นข้อนะคะ แล้วก็นุชก็จะนำมามาชำนะคะ นุชจะนำมาชำไว้ก่อนนะคะ ชำอ่าวัสดุที่ใช้ชำนะคะ นุชจะใช้อ่าข้างล่างนุชจะใช้เป็นอ่าขุยมะพร้าวนะคะรองก่อน แล้วก็จะใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูที่เขาหมักกันมานานอ่าเป็นปีนะคะ เป็นปีๆเลยนะคะ ก็จะใช้มาวางด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนุชก็จะหั่นอ่าข้อของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ แต่ละข้อตานะคะ จะเป็นข้อเล็กๆนะคะท่านผู้ชม แล้วนุชก็จะนำมาวาง มาวางเรียงกันไว้นะคะ หลังจากนั้นนุชก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ มาลดเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะท่านผู้ชมอ่าบางข้อตาเขาก็เป็นข้อใหญ่นะคะ ถ้าเขาเป็นข้อใหญ่เขาก็จะแข็งแรงโตไวนะคะอ่าที่เหลือนี้ก็จะเป็นข้อเล็กๆนะคะ บางข้อ บางข้ออ่าแทงขึ้นมาสอง สองต้นก็มีนะคะ เพราะว่าบางทีอ่าเราเราผ่าเราก็อ่าผ่าเกินขึ้นมาบ้างนะคะ ผ่าข้อตาเกินขึ้นมาบ้าง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข้อใหญ่เลยนะคะ ข้อใหญ่ก็แทงขึ้นมาสองต้น อันนี้แทงขึ้นมาสามต้นค่ะ นุชแยกไปแล้วนะคะหนึ่งต้น ก็จะเหลืออยู่ที่สองต้น แล้วนุชก็แยกออกมา อยู่ในนั้นก็เหลือสอง อ่ะก็ยังมีอีกนะคะ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย อ่ะอันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ได้แยกออกนะคะ ยังไม่ได้แยกออก อันนี้ก็จะชำไว้รวมกันนะคะ พอต้นไหนที่โตเยอะนะคะ นุชก็จะแยกออกมา บางต้นนะคะ บางต้น นุชก็แยกเลยนะคะ นุชก็แยกเลย แยกใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกลายค่ะ ตัวนี้ตัวกลาย ตัวนี้ตัวกลายเลย อ่า รอบนี้นะคะ รอบนี้ทำทั้งหมดได้เกือบหนึ่งร้อยต้นนะคะ ได้เกือบหนึ่งร้อยต้น แต่ก็อ่ายังไม่โผล่มาก็มีนะคะ โตช้าก็มีนะคะ บางต้นก็โตไว รอบนี้ได้กลายมาแค่ต้นเดียวนะคะ รอบนี้ได้กลายขาวมาแค่ต้นเดียว ก้านเผือกเลยนะคะ ก้านเผือกเลย แปลกดีสวยดีค่ะท่านผู้ชม ตัวกลายก็ทำยากค่ะ ทำยาก ตัวกลายทำยาก รอบรอบก่อนนะคะ รอบก่อนนุชจะได้มาสองต้น อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะกลายนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะกลาย อ่า ตัวนี้ได้ ได้มาสองต้นเลยเนี่ย แทงมาสองต้นเลย แทงมาสองต้น อันนี้ ตัวนี้กลายค่ะ ตัวนี้กลาย นี่ ได้ต้นกลายอีกแล้ว ได้มาสองต้นเลยนะคะ รอบนี้ได้มาสองต้นเลย ได้มาสองต้นเลย อันนี้ก็ใช่ อ่า อันนี้ก็ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ยังเล็กอยู่เลย อ่า หลังจากที่ อ่า ถ้าเรา ถ้าเราไม่สะดวกที่จะใส่ ใส่ในกระถางเล็กแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ให้เราวางเรียงแบบนี้นะคะ พอ พอน้องโตแล้วก็ถึง อ่า เอามาแยกใส่กระถางแบบนี้นะคะ อันนี้สวยมากค่ะ อ่า พวกนี้คือแม่เขาทั้งหมดนะคะ นุชทำ นุชทำทั้งหมดอยู่ที่สาม สาม อ่ะ สามต้นนะคะ นุชทำอยู่สามต้น น่าจะสามหรือสี่ต้น น่าจะประมาณสี่ต้นค่ะ นุชทำอยู่ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ ก็ได้มาเกือบหนึ่งร้อยข้อตาเลยนะคะ เนี่ยเขา เขาเป็นตัวด่างที่สวยมากๆนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะ ยิ่งทำนะคะ ยิ่งทำ ยิ่งวางข้อ น้องยิ่งด่างนะคะ ตัวนี้รับประกันความด่างสวยนะคะ เนี่ย ตัวนี้ตัวกลายเลย ตัวนี้กลายเลยนะคะ สวยมากเลย ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม อ่า น้องก็จะด่างกระจายแบบนี้เลยนะคะ ด่างกระจาย ด่างดี ด่างสวยค่ะ สวยมากค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว อ่ะ ทีนี้นะคะ วัสดุที่ใช้ปลูกนะคะ อ่า ถ้าเราไปอัพไซส์เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่นะคะ ก็ใช้มะพร้าวสับผสมกับใบก้ามปูได้นะคะ มะพร้าวสับผสมกับใบก้ามปูนะคะ <coughs> อันนี้นุชยังเลี้ยงเล็กๆอยู่ นุชก็จะใช้ใบก้ามปูค่ะ นุชจะใช้ใบก้ามปูที่หมักกันมานานแล้วนะคะ นี่ก็ได้เยอะเลย อันนี้ก็มีแต่ อ่า ที่เป็นด่างแบบนี้เลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย ก็คือแม่พันธุ์ดีเลยนะคะ แม่พันธุ์ดีเลย อ่ะ ทีนี้น้องจะเข้าสีอีกเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อน้องได้แสงนะคะ ท่านผู้ชม ได้แสงแดดนะคะ ถ้าเล็กๆแบบนี้ก็สามารถเข้า เข้าสีชมพูได้นะคะ สามารถเข้าชมพูได้ค่ะ ขอแค่ได้รับแสงเท่านั้นเอง อ่า แสงแดดไม่แรงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้รับแดดแรงนะคะ รับแสงแดดเนี่ยสวยมากเลย สวยมากค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆนะคะ บางใบก็เรียวยาวสวยเลยนะคะ นี่สวยมากเลย สวยมากค่ะ วันนี้พาติดตามรับชมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ต้นเล็กๆ มาสวยค่ะ มาสวย ด่างดีค่ะ ด่างดีรับประกัน รับประกันความสวยนะคะ ด่างดีด่างกระจายแน่นอน กลายนะคะ กลาย นี่ ติดด่างมาสวยๆนะคะ ติดด่างมาสวยๆเลยสวยมากค่ะ อ่าวันนี้ก็ พา รับชมนะคะ อัปเดต การ งอกการโตของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ อ่าให้ดูต้นแม่นะคะ ต้นแม่ ต้นแม่ก็ จะด่างดีนะคะ ต้นแม่ก็ด่างดีนะคะ นี่ก็เข้าสีชมพูนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะกลาย ตัวนี้ก็จะกลายนะคะ นี่เริ่มแข็งแรงมาแล้วนะคะ เริ่มแข็งแรงมาแล้ว ก็จะแทงใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ น้องแทงใบใหม่ อ่ะ ทุกต้นเลย แทงใบใหม่มาแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แสงนะคะ แต่น้องก็เข้าชมพูให้นะคะท่านผู้ชม อ่า เข้าชมพูให้ อ่า เขาก็จะเข้าชมพูแบบนี้นะคะ อ่า นุชก็จะนำเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่ด่างดีนะคะ มาตัดบางข้อนะคะ ส่วนอีก อีก อีก อีกตัวหนึ่งเขาด่างน้อยนะคะ ตัวนั้นนุชยังไม่ได้นำมาหั่นบางข้อเลยนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันตัวที่ด่างเยอะนะคะ ด่างเยอะก่อนเนาะ ก็จะสวย แต่ว่าน้องก็จะเข้าสี อ่า ก็จะเข้าด่างทั้งสองแบบเลยนะคะ อ่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่กว่านี้นุชมีแบ่งปันนะคะ อ่า อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ อ่า รอติดตามรับชมทางช่องนะคะ ไซส์ที่นุชแบ่งปันนะคะ อนุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ